กินชมกินชมกินข้าวการชมดีพี่น้องอ่ะสบายดีพี่น้องกินชมชมข้าวลุงพันธ์ธนาแชนแอลกินมะขามกับเซี่ยวกินตำมะเขือกินข้าวกับตำมะเขือชมพี่น้องกับชมมะขามกินได้แซ่บยปหมดหม้อตำมะเขือชมมะขามนี่หื้อ นีม่ม,มันทำหาเลยชิปปิลัมอืมซาฟิลัมบรมนโภคมายามมังอืมต้องไปเข่ากินเล้ายังเห็นเจ้าเธอเดียวมาคือ,อกินมะเขือช้ำอืมโอ้ยเชิยวมายามก็กินมะเขืออ่ะยามยังทำโตนอืมกินมะเขือทำโตนอืม <c oughs> กินมะเขือบอกทำโตนหนกินมะขามมาเจ็บท้อ ตัวนี้ไปไววไปไวไมคไปไวไม่ใช่หรอปลาตกบนเกลือเจ็ดแล้วอาหารบ้านนอกครับผ้ยสมากบเกลือหรบ้านแล้วลขาไม่ทำไรอาหารแล้ว

เรืวันก็พอนวันเลยเรงวันอยู่ี่เที่ยวไปกินผักกระแหงอามาเนาะแล้วอัไอย่งเไปกินบุกกินจ้ะไปาเลยงก็ชมค่ะไปดัางไตก้อนไปทำงมูมมินดเลยมหมี่นด้มีมิกแควม่งเรือย้อกูบ้อเกยวกูดัน กินบลได้ได้กี่วเลนั่นหลกะวากูจังหวกินบลได้กินมะขามีกินด่านมืออะมีกินกินบลได้กี่ยวเล็กกินอะไรจะมะขาม มีมันเามักเลยกโอ้ยอดาทดดมีมันบางคนในยากตมบางคนจะตวงสิฟาให้หมัก้กุเด็ดตวงนะมาไหมจิมาอ้าวตจได้จานนเลยทำจานบนปากกท่กินประแดกนี่ขึ้นไปทุทีบเลยเ่าออไม่ได้แมนเราขึ้ไปสุติบว่าทีกินปะแือ ว้าวเด็กเมนกินได้วันนี้เมนกินได้ังนะน่รอนเรกินเยอะกินเยอะกุดปกินเดแปะผมดเด็นเาะคือกินปะเด็เบุกเยดะคือไปทุจริต้องหนเนาะือระยะโอสมัครแล้วู มาเด้อพี่น้องเด้อคับคักเด้อขัก็ยืได้เลยนะแต่พักันแยงพรอมนะเบ็ดกองงูมอเบ็ดิชู ก็หมองนบ้านแหละกับเจ้าชิดึงกอดูจีจองหัวล้มแมงมุมเจ้าชิวีหัวล้มตองเจ้าชิจองหัวลงต่าเต่าเลยผู้ช้ากิดหอดชูเสียไปไหวอยู่มองไกดักแล้วอยู่ร้าน ดีพักเอาเลยเอาตีเอาได้ตีเลยทำไมตีตีตามคืนชีคืนกระบมอบโบแล้วตื่น เขาวดีแล <c oughs> ้วีเ <strong> ช้าแล้วนะน้ยคูไปบุกมเที่ยวกนแจงอยู่้านแุ่นคูปไปช้านอนูนอนสู้านน้ออไป้าจะไงล่ะไปพี่น่ะไปชกเนค้อคูดไปออกไปนคู่สอนเออน้คู่สอนนี่แล้ว ไปดึกบระเด็นยังกอกับอาจารย์จะเห็นได้ไหมบ้านดึงอดหัวเลยได้หัวก็เห็นออมลานเนาะขอดหัวเวลาฝนยังปากเลยยิ่งเสียปากให้เป็นอาจารย์พระเจ้าพระเจ้ากำลังนั่งอยู่กับผู้สาวที่จะได้เห็่บ้างผู้สาววางเพลนนะก็วางเพลนที่ได้พระเจ้าอยู่ลุ่มผู้สาวนอนเตงบาดเนี่ยปุ๊บกูจะตายแล้วกูบาดทั้งเตงผืดนใหญ่หยิบเบาๆได้ต็วันจะตายแล้วยืน nó về đây nó là con phương còn là con phương là léo để tù mà tiêu vào là khu còn như hàng hán nằm phải xài nữa nhiều sao được tăng tinh quá vậy giờ vẫn lung mới mà có mang về có tên là khu việt nam gì á khu du lịch đấy thì tải chắc tải đâu khu du lịch ba tôi bán như cái pin mà không mang เราจะทำเรือชิไตแต่เขาเต็นอยุ่ม่รุ่มแค่แ่บเช้าบถือูตุยเนาะเออถือตุยมุกตัูว่ามุกใต้ตีบุชาตุยได้ไมบเชาตตุยในมุกตาย้วว่าดีแล้ว่ะีหันใจได้นี่แค่แล้วบช้าบตุยปได้นั่งไหวนอนเยอะ ผมผมลายได้ตะกี้ผู้สาวตะกี้เนี่ยผมได้ลายผมมันตามเมาเออตามเมาเป็นผมเช้าแล้วหลายๆตัวตามโชว์งานทำนาก็ว่าว่ามีเติมได้ห่างว่ามีเติมอันพผม่นนได้นอนพผมต่ำนอนผมตั้งปลาโชแต่ว่าเติมแล้ว คนอนุญาตว่านุ่งชงไปลมพุชาบุมี่ชลิปนอกข่าวน่ะชลิปบุมีอุ้ยจะเป็นระบากนุ่งไปชงครับชงัวหูเป่ชงกะตั้มาหานแม่เิ่นตั้มไว้วมาชงคือปัญญาแค่นุ่งชงบุมมีชลิปเลยอนุญาตคนดี่ได้ บ่มาขายชนิปมันบ่มีกูมาขายสนิปไหนยังมาขายสนิปกันบ่มีมันเป็นโ<อ>จงกระดูกกระดูกแดงบ่มีสนิปกบบับบ่มีสซบู่กับบ่มีน้องรึงั้นผู้สาวก็ไปผพุทธหัวซานนี่มาทาแก้มมันแดงนะนะทาแล้วมันก็แดงแล้วคขมันคันเนาะดี่เขาโบธาหัวก่อยเอาหัวก่อย เอาอรน่าก็เกมเดียงบปเลยเนาะาทุ่ mm. <laughs> ้งเนาะงเลยกุ้มพี่แหละใ่ใช่หรือบางงางกับุเลอร่กุ้มมาี่บอ อะไรยาอะไยบางไปฉกบนึลม้งิมเลยแล้วไรปละฉ่บนั่ยอแล้วมามาชิมนมาเด็กตัวกินประดขนไปที่ไปผอมมั้ยุ่เนตัวลาตัวเจ้าามิมเดี๋แล้วป้าอกดกนะยอมาน ได้อยู่กับชมะคาะเอาูและมาสิติมาเข้ามานะก็เบิดไลายมากเลยมาอืครับคแหลกตัวได้มึงบอกจเอากระปุกมาแบงเลยืม่เลยือกระปุงมามีอตักือกระปุก่มขาะเออมีกระอยู่ใช่ก็ตักกินกรมะขามันละค่ะโ ยอดเลยมันโมเมนต์มเนประเดเะเดยนมปะเดเม้นทาำมักยุกกันนี้เม้นแล้วปะมาณตอนนี้อามันแล้วเนาะมาไดีมันกับต้องเม้นแน่หละเปนจังม่นหีหิ้โมเมนเขาเอินวาหีนเนาะนมาแต่าปะเดกนี่แหละปะเดกถ้ามันโมเมนตมันก็บโมเชแหละ จะไปถามโ like ลกคนหาสื่อเดกขามหาแต่แปกต้วงแปลงหอมตลาดกะค่ายๆกันฮะแล้วน้ำเลยเดอน้ำแรงเด้อทำบ่ทำน้ำเลยยีเมนเด้อืมลวกขี้มนี่ใใครตีขี้ม าทิกซัละนะทุกเขียวันน้ทุกอาการเข้มเม่ทุกเขวอันทุกเข้มต้วันนักเนาะตวดแก้มบ้านอยู่แก้บแกวแล้วนนี้อนีแล้วัน้ขึ้นมาแก้ขึ้นมาเติมแกนหน่ยแล้วด ใครอยบุกพึ่งยบีป่าเปแรด็ใครอยพีึ um i i ้งคนเลยตรงหน้าคนเลยเลกจะเว่าปะดไปหมักของเมนไม่ไหวโอ้ยหนักไปีเหตุเอาเองเนาะไร อ๋อโมเมนต์ว hmm. like. ่าเะรใส่เกงมาใม่ใส่ยางกระเซ้ประเด็กเขาเขาบริเวณที่ประเดตลาดน้ำชุมเป็ดตลาดเ่ะเขาก็มีหลายโกลดหลายยางก็แงมาปุ่นนีเกประเด็กขางบริเวณก็มประเด็กเขาเนี่ยชดชดในไรคัะเนี่ยเา่ใช่คับพี่กระชส้ทุกตัวใช่คือห้ามเาก็โคได้แต่เ้าบอกเขาห้ามต่นันก็ใช้คีบกูก็บกิน เดี๋ยวคือจะลบลักมาพู้กระลุกันเนาะแต่่าไป่ใช่กีกูกูกินทำไมนันไม่ใช่กินแม่พอะนึงไม่ใช่กีกูกกินคือกัาไปมาพมดกินจะหมกหอแลลว ເຮົາຈ <Net> ົບແດ່ບາດນະຈົບເດີ້ນ່າພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ກໍຂໍຈົບຊິບຕຽງເທົ່ານີ້ເນາະອືກົດ Like ກໍ Share ໃຫລຸງພັນະນາແຊນນໍແີ້ກນອກ